รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนครับ ท่านผู้ชมครับรายการคนค้นคนคืนวันนี้ขอพักเรื่องของการท่องโลกในโครงการ สิบสอง คนค้นโลกมาท่องธรรมกันบ้างนะครับเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศครับ เพราะว่า ในคืนวันนี้คนต้นเรื่องของคนค้นคนจะเป็นเหล่าสามเณรผู้มีความรู้ความสามารถ จากสำนักเรียนต่างๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะครับที่มุ่งหน้าเข้ามาเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเรื่องของการเทศนาธรรม ในโครงการส่งเสริมวิชาการเทศนาธรรมสามเณรธรรมาสน์ทองนะครับ โครงการนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกรมการศาสนานะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษานะครับ ซึ่งเป้าหมายสำคัญของโครงการนี้ก็เพื่อที่จะสร้างนักเผยแผ่ รุ่นใหม่ที่มีคุณภาพแห่งวงการศาสนาและเป็นการรื้อฟื้นวิถีการเทศนาธรรมแบบดั้งเดิมตามพระบุรพาจารย์ที่สืบต่อกันมาด้วยนะครับ
บุคคลที่ประมาทแล้วเป็นเสมือนบุคคลที่ตายแล้ว
สำหรับสามเณรซึ่งเป็นคนต้นเรื่องของคนค้นคนในคืนวันนี้แต่ละรูปก็จะมีที่มามีภูมิหลังที่ต่างกันนะครับแต่ว่ามีหมุดหมายหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นศาสนทายาท ผู้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สามเณรรูปแรกคือสามเณรสุทธิชัยอุปวรรณดี ผู้ซึ่งเป็นสามเณรที่ใฝ่รู้และก็ใฝ่ศึกษาทั้งทางธรรมและการเทศนานะครับ สามเณรรูปนี้อยู่ที่วัดโสธรวรารามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นผู้ที่มีน้ำเสียงและลีลาการเทศที่เป็นเอกลักษณ์จนเป็นที่ซึมซับ ในรสพระธรรมของญาติโยม
ตั้งใจมาเทศประกาศคำสอนเดิมดำธรรมะก็ของพระชิน นวรพระเทศสันดรปฏิงปทา
สามเณรรูปที่สองนะครับคือสามเณรขจรศักดิ์ดำสนวนนะครับ สามเณรรูปนี้เป็นความหวังของชุมชนบ้านหนองกุงจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสามเณรที่มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงนะครับ
บ่เกียดดอกเท้า บ่เกียดอกนะ
ด้วยน้ำเสียงด้วยลีลาการเทศที่ไพเราะจับใจได้อรรถรสแห่งธรรมสามเณรจึงเป็นที่รักและศรัทธาของบรรดาญาติโยมอย่างยิ่งนะครับ สามเณรรูปที่สามคือสามเณรธงชัยชัยภักดีครับ เป็นสามเณรปริญญาแปดที่แตกฉานในธรรมแห่งวัดคลองโพจังหวัดอุตรดิตถ์
พยัญชนะวรรคมีหลักการสังโยคอย่างไร
สามเณรรูปนี้เป็นสามเณรที่มุ่งมั่นใฝ่ศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับโดยหวังที่จะนำวิชาความรู้กลับไปต่อยอดในชุมชนท้องถิ่นของตนเองในอนาคตนะครับ สามเณรรูปที่สี่สามเณรเขมราชสิริชนะ ซึ่งเป็นสามเณรผู้ที่สามารถใช้ธรรมะเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองแห่งวัดกลางจังหวัดสุรินทร์ครับ สามเณรรูปนี้อดีตเคยเป็นเด็กเกเรมาก่อนนะครับแต่ว่าก็สามารถใช้ธรรมะใช้ศาสนานะครับขัดเกลาและก็พัฒนาตนเองจนสามารถเป็นสามเณรปริญญาผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะในการเล่าเรียนอย่างยิ่งนะครับ
เมื่อจิตรู้แค่มายา
รูปที่ห้าซึ่งเป็นรูปสุดท้ายนะครับคือสามเณรอรรถกรสุขคิด
ไม่รู้ จึงพากันเชื่อผิดผิด
ผู้ที่เป็นทั้งสามเณรนักเทศน์และนักปฏิบัติ แห่งวัดพระนครจังหวัดนครศรีธรรมราช สามเณรรูปนี้เป็นสามเณรที่มีปฏิปทาและศีลาจารวัตรงดงามมากนะครับ เป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างยิ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของสามเณรทั้งห้ารูปนะครับ ชีวิตบนเส้นทางสายธรรมะของสามเณรแต่ละรูปจะเป็นอย่างไร ธรรมะหรือว่าพระพุทธศาสนาได้ขัดเกลาได้พัฒนาชีวิตของพวกเขาอย่างไรบ้างติดตามได้ในคนค้นคนคืนนี้ครับ
ก็สมสมัยเวลา